สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ วันนี้มาชมเหรียญสวยๆนะครับเป็นเหรียญนั่งบัลลังก์ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่สร้างมาตอนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในปีกาญจนาภิเษกนะครับ สร้างมาจำนวนก็เยอะนะฮะแล้วก็มีทั้งบล็อกที่เป็นธรรมดาเบอร์เบอร์นิดนึงแล้วก็อันนี้เป็นบล็อกกระสาบที่มีความคมชัดมากๆนะครับ ส่วนบล็อกกระสาบเนี่ยก็จะมีทั้งกระบี่สั้นและก็กระบี่ยาวนะครับ เนี่ยนะถุงเดิมๆก็จะอยู่แบบนี้นะครับ จะเป็นโลโก้ของปีกาญจนาภิเษกนะเห็นไหมฮะเลขห้าสิบนะครับ ส่วนเหรียญก็จะเป็นเหรียญอาร์มนะครับเนื้ออัลปาก้าแบบนี้นะครับมีหลายเนื้อนะครับที่ผมมีนี่เป็นอัลปาก้านะครับ ส่วนกระบี่สั้นยาวเนี่ยก็จะดูกันตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดกระบี่ยาวมาจนใกล้ตัวอักษรเนี่ย ก็จะเป็นกระบี่ยาวนะครับ เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับมีปลอกหุ้มนะครับ เนี่ยจะมีความคมชัดกว่าบล็อกธรรมดานี่เป็นบล็อกกระสาบนะครับถ้ากระบี่ยาวเนี่ยจะยาวลึกลงมากว่านี้นะครับอันนี้เป็นกระบี่สั้นเดี๋ยววันนี้เรามีกระบี่สั้นกระบี่ยาวนะครับมาเริ่มจากกระบี่สั้นก่อนนะครับ อ่านะครับ นี่นะฮะลักษณะตัวเหรียญก็จะเป็นเหรียญอาร์มเนี่ยนะ เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านนั่งอยู่บนบัลลังก์นะครับ อ่า ด้านหลังก็จะเป็น ตาของราชวงศ์จักรีนะครับเป็นจักรกับตรีนะครับแล้วก็เขียนพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ เนี่ยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากรายละเอียดด้านหน้านะครับเริ่มจากหูเหรียญก่อนกันแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ หูเหรียญก็อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมมีความเรียบๆหน่อยนะครับ แล้วลงมาเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นบล็อกกระสาบเห็นไหมครับจะจะชัดเจนมากๆนะครับทั้ง อ่า เนี่ยนะฮะ อ่าเนี่ยนะครับเพื่อนๆเม็ดตาแว่นนะฮะ ชุดที่สวมต่างๆนะครับรายละเอียดจะไม่มีความเบลอเลยนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมพื้นกระจายเป็นเสี้ยนเสี้ยนนะฮะ จากการกระแทกของโลหะนะครับ เนี่ยนะฮะ นี่นะครับมือเนี่ยจะเห็นเป็นมือเลยนะครับ จะไม่แบบ เบลอเป็นก้อนนะเห็นไหมจะเห็นเป็นนิ้วนิ้วนิ้วแล้วก็บางทีเป็นเล็บเลยนะครับเห็นเป็นเล็บเลยนะครับชัดมากนะครับตรงนี้ นะ อ่า ลงมาถึงส้น ตรงอ่าหัวหัวรองเท้านี่ก็จะมี เหมือนเป็นเส้นตรงรองเท้าเลยนะครับแบบแบ่งเป็นพื้นรองเท้าชัดเลยนะฮะไม่ได้เป็นก้อนก้อนกลมๆนะฮะเห็นไหมฮะเป็นเส้นชัดเลยนะครับ อ่าข้อความก็จะเขียนว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทร์นะฮะ ทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านนี้นะครับ เนี่ยนะฮะและที่สำคัญเลยตรงนี้นะครับกระบี่เนี่ยนะฮะที่อยู่ วางอยู่ข้างๆเนี่ยนะครับ ก็จะมีปลอกหุ้มนะฮะอยู่ตรงปลายปลอกเนี่ยฮะเหมือนตัว ยู เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะฮะ หุ้มอยู่นะ แล้วก็จะ ลอยอยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ถ้าเกิดว่าเป็นกระบี่ยาวเนี่ย ผมจะให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะติดเลยนะ ติดตรงหัวหอหีบเลยเห็นไหมครับเนี่ยนะ เกือบติดนะนะครับ แต่กระบี่สั้นเห็นไหมฮะจะลอยขึ้นมานิดนึงสัก ห่างกันสักสองมิลนะฮะประมาณเนาะ เนี่ยนะเดี๋ยวเราไปวางพื้นแล้วดูอีกทีนะครับ อ่า เนี่ยนะครับมือผมสั่นนะเวลาถือเราไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เนี่ยนะครับ ด้านหน้านะครับอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนะฮะทุกอย่างจะชัดไปหมดนะครับ เนี่ยนะฮะ หน้าเส้นผมลายผมอะไรต่างๆจะเป็นเส้นมีรายละเอียดหมดนะฮะไม่ได้มีความเป็นก้อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะบล็อกนี้น่าเก็บมากๆนะครับเป็นบล็อกกระสาบนะ อ่าเนี่ยที่สำคัญเห็นไหมฮะรองเท้าเนี่ยก็จะมีเส้นขอบตรงพื้นอะไรชัดนะฮะตรงนี้กระบี่สั้นนะครับจะประมาณนี้มาไม่ถึงพื้นตัวอักษรเนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลังด้วยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นกงจักรกับนะเนี่ย แล้วก็ตรีเนี่ยนะครับก็รวมกันเป็นจักรีนะครับ ราชวงศ์จักรีนะครับเดี๋ยวไปดูหูเหรียญด้านที่เจาะมาก่อนนะครับ เนี่ยนะคมๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ รูก็ไม่ใหญ่กว้างมากนะครับ คมๆเลยนะครับ หูก็พอๆกับห่วงเลยนะฮะ อ่านี่นะครับ นะฮะ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับปี กาญจนาภิเษกนะครับเดี๋ยวมาดูขอบตัดกันสักนิดนึงนะฮะก่อนจบคลิปนะครับ ขอบตัดเห็นไหมครับไม่ได้ตัดขาดนะครับมีความเป็นแบบขยิกขยือนะฮะเนี่ยขึ้นคลื่นนะครับ นะพอเป็นโลหะแข็งนะฮะก็จะตัดแล้วก็หักนะฮะสำหรับเนื้ออัลปาก้านะ นี่นะฮะ ฝั่งนี้อาจจะดูเรียบร้อยกว่านิดนึงนะครับ โอเคนะครับสำหรับบล็อก กระบี่สั้นนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปดูกระบี่ยาวกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับกับเหรียญนั่งบัลลังก์